นี่ โอ้ยได้พักมาดูขนมดิ พามาเที่ยวกันเนอะด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ของขายเยอะเลยอ่ะ กล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่อง อุ้ยมีโมชิด้วย อุ้ยร้านทำเล็บเต็มเลย อันนี้มีไข่หงส์
สุอยากได้ชุดใส่อยู่แล้วซื้อไปให้แม่ใส่
นี่ ของขายของกินเยอะมากเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อัดแพ็คละ100
ปูอัด โซนเด็กโดยตรง นี่ เฮ้ยซาลาเปาขนมจีบ
ซาลาเปาไส้แตก
อุ้ยน่ากินหมดเลย พิซซ่า ปิ้งย่างชาบู มีติมด้วย ติม แล้วก็ชั้นบนสุดรู้สึกจะเป็นสวนน้ำ สถานีหัวหมาก สวีดัต
สวัสดี
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองหัวหมาก เราก็จะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำโรงสองที่
ลงสองใบนะครับ แต่เข้าที่เกตขึ้นฝั่งซ้ายได้เลยนะ
คุณค่ะ ไหน ไหน เนี่ยเหรอ นี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปเที่ยวสำโรงกันนะวันนี้
วันนี้ต้องถึงใช่ไหม
ถึงเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน คราวที่แล้วสนุกสนานมาก ที่สำคัญคือฟรี
ของฟรีเราชอบอยู่แล้ว
<laughs> ของฟรีก็มีในโลกนะทุกคน เพราะว่าคนน้อยกว่าวันนั้นวันนี้เป็นวันธรรมดา
ใช่
เดี๋ยวรอน้องเก๊กฮวยมาแป๊บหนึ่ง มาพร้อมกันเลย นี่ โอ้ยได้พักมา
มาเลย
ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สำโรง
ประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the Mrt Yellow Line system. Thank you.
วัดศรีเอี่ยมสถานีศรีเอี่ยม ก็มีสกายวอล์กเดินเข้าวัดได้เลย เจ๋ง
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
เราต้องเดินไปนู่น อิมพีเรียลเวิลด์มีสกายวอล์ก ถึงแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า
นู่น จุดไปของเราเดี๋ยวเดินตามสกายวอล์กไป ไปทางนี้ ทางออก ทางออกที่3มีสกายวอล์กสะดวกสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว เข้าไปใน BTS สำโรง เดินมาขึ้นสกายวอล์กของ BTS นู่นห้างอยู่นู่น ก็เดินพอสมควรนะทุกคน นี่ จะถึงแล้วนี่ Imperial World ของขายเต็มเลย เดี๋ยวเข้าทางนี้เลยนะ โอ้มาถึงก็เจอเสื้อผ้าเลย บริเวณหน้าห้าง โอ้ยเสื้อผ้าเยอะ เอ๊ะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ร้านทำเล็บ
โอ้
มีวสันต์
อยู่ตรงนี้สักวันหนึ่งนะ
<laughs> โหของขายเยอะเลยอ่ะ เสื้อผ้าเยอะนะ
เสื้อแฟชั่นนิสต้า
สุดยอด
ที่นี่มันจะมีนี่ป่ะ วอนนภา
<laughs> มีอยู่มั้ง เออมันคึกคักดีล่ะมันไม่เหมือนแถวบ้านเราเนอะวันธรรมดาจะเงียบเลยนะอันนี้คือมันคึกคัก น้ำหอม
น้ำหอม
ข้างในของเยอะ รองเท้า
กินสเต็กไหม อยากกินสเต็ก
เดี๋ยวดูว่าอยากหาของกินด้วย
อันนี้ก็ล่อง
เสื้อผ้ารองเท้าเยอะ
ใหญ่มากเลย
20 กว่าปีก่อนเคยทำงานที่นี่
อะไรนะ
20 กว่าปีก่อน เคยมาขายเสื้อผ้าอยู่
ขายเสื้อผ้าที่นี่
แต่ได้ไม่กี่วันหรอกเพราะว่ามันไกลเดินทางลำบากจากบางกะปิมาเนอะ ก็เลยออกขายได้ 2-3 วัน ดีมากเลย ดีดี เดี๋ยวนี้เราก็20 กว่านาทีถึงแล้วเนอะรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สะดวกมาก
อันนี้สะดวกมาก
อุ้ยมีโมชิด้วย นี่
คืออะไรอ่ะ
ร้านน่ารักน่ารักไง
อ๋อ
แพลตินัมประตูน้ำก็มีร้านโมชิโมชิ
ตุ๊กตา โอ้เยอะแยะ
โดเซ่โดเช่ไอศครีม เข้ามา
ของเยอะของที่เจ้าบาท ขาย
<laughs>
ยานด้วยตอนเนี้ย
ดีจัง
เสื้อสวย
นะของเยอะด้วยนะ
ได้หรือเปล่า ในหุ่นก็สวย
เชิ้ต199
ของก็สวยก็ขาย
อืม เฮ้ยตรงนู้นมีร้านเสริมสวยเต็มเลย
อืม
เจ๋งอ่ะ
อุ้ยร้านนี้ชมพูน่ารัก
<laughs>
มีหมวกบีบได้เลยบีบแล้วหูมันกระดิก
พาร์เทลเมจิก ใช่ไปบีบเลย
เอามาเอานะ ไม่เอา
ดีอยู่นะ
ดีเลยนะ
อาหารอยู่ตรงไหนเอ่ย หิวมากเลย โอ้ยร้านทำเล็บเต็มเลย
อุ้ย นี่ที่ของเพียบเลย
ที่เราเดินผ่านข้างหน้ามาเมื่อกี้แต่เราไม่ได้เข้า
เรื่อง
ของขายเยอะมาก
ซื้อรองเท้า
ไหน
อยากได้แบบดำล้วนหัวก็ดำตัวก็ดำ ซื้อแบบนี้ไปใส่
ไม่เอาไม่ชอบหัวโตอยู่แล้ว
ติดปากกาใช่ไหม
อยากให้หัวเล็กๆหน้าเล็กๆใส่หัวโตเดี๋ยวเราก็หัวโตไปด้วย
แล้วก็ห้าม
ว่ามาแล้ว จริงเหรอ
เห็นไอ้นี่
ไปหาของกินดีกว่า ตรงนี้มีร้านหนังสือนะ มีบิ๊กซี อยู่ตรงนี้
มีศูนย์เล่นเกมด้วยเนี่ย
นี่ของเด็กมาทางโซนนี้เลยเนี่ย Active Z เออ
เต็มไปหมดเลยด้วยนะ
เออ
ยาวเลย
นี่คลิปตุ๊กตาน่ารัก
มีตุ๊กตา
โซนเด็กโดยตรง นี่ โอ้เยอะมากข้างใน นี่ เด็กๆต้องมาโซนนี้
ฮะ
อ่า
อยู่ข้าง KFC เลยนะ
แล้วก็มี KFC ด้วยเล่นเสร็จก็เหนื่อยๆกิน KFC ได้เลย
ย่อยย่อย
<laughs> ไปดูด้านล่าง โอ้ ของขายของกินเยอะมากเฮ้ยเว้ย เขาเก็บปากหม้อ
เขาไปนั่งตรงไหนล่ะ
นู่นนักร้อง
นู่น อ๋อเดี๋ยวนักเรียนมาร้อง
เออ
เปิดหมวก
น่ารัก ไหนหมวกเขาก็ใส่อยู่เขาไม่ได้เปิดนี่
นั่นน่ะ คนเล่นกลองกันนะครับใส่หมวกอยู่
<laughs> หมวกเขาไม่ได้ถอดนี่เขาก็ใส่อยู่ เขาจะเปิดหมวกได้ไง
ไปซะไปมึงไปจากตรงนี้ซะ
<laughs> เฮ้ย
ไปดูของกินดีกว่า
ของกินเยอะมากเลยอ่ะ อืม
เริ่มแล้ว
ไปทางนี้ดีกว่า
มันเล่นจบ
นี่ม่อนดองซูชิ นี่ กินอะไรดีอ่ะ แต่คนเยอะมากเลยนะ ดูดิ โอ้ย
ปูอัดแพ็คละ 100
ปูอัด เออ โอ้ยอยากกินไอ้นี่อ่ะ ชุดละ60 บาท เอา
นู้นเอาปะ
อันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่อง อันนี้รวมกันได้ใช่ไหมเอากล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้ นี่
มันเป็น
ของกินเยอะ
กุ้ยช่ายชนิดหนึ่งมั้ง
เอออันนี้มันคือกุ้ยช่ายใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ นี่เป็นเทียนเผือกกะหล่ำหน่อไม้นี่ครับกุ้ยช่าย อ๋อ อ๋อนี่เป็นผักกุ้ยช่ายั
แต่ม นคือขนมกุ้ยช่ายใช่ไหม
มันเป็น
หนึ่งสองสามลูกชุบ เออลูกชิ้น อันนี้มีไข่หงส์ มันม่วง
เออ
นักร้องเอามาเล่นกัน นี่ไส้กรอก
น้อง ไส้กรอกวุ้นเส้น
มีขนมอีกตรงนู้นอ้อยปะเปี๊ยะ
เปี๊ยะวุ้นเส้นเฮ้ย
อยากซื้อไปนั่งกิน
ไก่
ไก่หนังกรอบเอาไหม
ไก่นะ คืออะไร
ไส้กรอกไก่หนังกรอบไงหนังกรุบๆอ่ะ
ไม่ลองไหม
เอาดิ
ลองลอง ชิ้นละ6 บาท
เอาไป5 ชิ้นมา
5 ชิ้น
เอาอันนี้ 5 ชิ้น
เขาหยิบใส่
<laughs> น้ำจิ้มน่าจะแซ่บอยู่นะไปทางนู้นต่อขนมเยอะมากเลยอ่ะ
เสร็จ
ดูขนมดิเนี่ยกล่องกินเยอะมากเลยเออ
ว่า คงจะพัก
ของเล่น ถั่ว เอาไหม
แรง
เฮ้ยซาลาเปาขนมจีบ
ซาลาเปาไส้แตก ไส้ทะลัก
น่ากินมากเลย โอ้ยตรงนี้นี่เต้าหู้ทอดหรืออะไรเนี่ย ไชเท้า มะพร้าวปั่น นี่เอแคร์ด้วยอ่ะ น่ากิน
อะไรยังไง เคยเห็นไหม
นั่นน่ะสิ
ช็อกโกแลตแท้ คืออะไร
ก็คงเป็นช็อกโกแลต <laughs> ไทยากิ
อืม
เบเกอรี่ ไปหาที่นั่งกินดีกว่า ทาร์ตเหรอทาร์ตโปรตุเกส อุ้ยน่ากินหมดเลย พิซซ่า อ้าวแล้ว food court อยู่ตรงไหนล่ะ เราจะหาที่นั่งกิน ลงมาชั้นล่างนะ
มีไหม มี
นี่ร้านอาหารเยอะแยะเลย ห้องน้ำก็อยู่นี่ เจอร้านอย่างนี้ข้าน้อยขอชาบู <laughs> ปิ้งย่างชาบู
ต้องมี
เออ
ห้าง ต้องมี
ร้านอาหารเยอะมาก <laughs> โออิชิ ข้างในนู้นหรือเปล่า ซื้อของกินมาเยอะแล้วหาที่นั่งกินให้ได้ก่อน โอ้ยไม่มีแล้ว
ใช่ปะ
ไม่มีแล้ว มีแต่เป็นร้านอย่างนี้ ใช่ไหม
นั่งตรงไหนได้
ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นมาชั้น 4F
ไปนั่ง
นี่ไหน ตรงไหนว่างก็นั่งได้ เจอแล้วที่นั่งกิน ของกินก็เยอะอยู่
ดูน้ำไม่ขวด
นั่งไหนนั่งนี่ล่ะ หวานอร่อย ไส้กุยช่าย นุ่ม คนเยอะเนาะ กินขนมเสร็จแล้วก็ไปดูกันต่อ มีติมด้วย ติม
เออ อะไร มาหาใช้เลย
เออ
ได้ ถูกไปแล้ว
เอออิ่มแล้ว ตรงนี้เป็นไอที
ต้องไปล้างปากดี
ข้างบนเป็นเมโทรโพลิสเป็นพวกเครื่องเล่นขึ้นไปดูไหม แล้วก็ชั้นบนสุดรู้สึกจะเป็นสวนน้ำ
ตรงไหน ใช่ใช่
มีด้วยมีทุกอย่างมีของเล่นมีเกมมีอะไรพวกเนี้ย
เมเจอร์เอ๊ะเออเมเจอร์
เนี่ย ไม่ต้องขึ้นหรอกเนาะ
ไม่ต้องหรอก
อันนี้ไอทีนะทุกคน 4F ข้างบนก็มี 5F 6F โอ้ยไอทีก็ยาวไปนู่นด้วยนะเยอะเหมือนกันนะ เยอะแยะมากมายดิจิตอลเวิลด์ ตรงกลางมีเสื้อผ้าด้วย60 บาทเสียงดนตรีจากข้างล่างไหมใช่ไหม
อืม ไม่น่าใช่เสียง
ข้างบน
เอาเว้ยลำโพงบลูทูธอ๋อแถม สวยจ้ะ
สถานีคลองถม ให้มีร้านตัดผมด้วย เฮ้ยตรงนั้นก็พระเครื่องนะ
เอาอย่างเงี้ย ไม่
มีแว่นตาพระเครื่อง
มันจะ
ขึ้นมาให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างข้างหลังก็นะ เครื่องมือช่างคลองถมไง
เออ
อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเงี้ย
นี่ไง
เครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่
ย้อนกลับลงมาตรงชั้น 3F มีโรงเรียนด้วย
มีกูมองด้วย
ตกลงมันอ่านว่าอะไรคู่มองหรือคู่มน
กูมอง
คู่มองอ๋อ
นี่สูตรโรงเรียนเนี่ยสาขาตรงนี้แต่คนละที่
ก็ว้าว
เนี่ยเรียนสอบ
เพราะมีเสื้อผ้าอีกนะ ตอนนี้เราเดินสลับชั้นกันไปหมดเลยนะแต่ตอนนี้เป็น 3F
อืม นี่ไงซื้อวางไว้ที่ห้องสักหนึ่งตัว
นะ เอาเวลาที่ไหนวิ่งอ่ะทุกวันนี้เดินถ่ายก็เมื่อยจะตายอยู่แล้ว โอ้20,000 19,000 16,000ก็มีนะ
อืมตรงนี้เนี่ย
โอ้ย 14,000
มือสี่
14,000ก็มีแต่มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
<laughs> ทำไมมึงพูดแบบนี้
โอ้ เสื้อผ้าเยอะมาก
เรายังไม่มานี่ตรงนี้
ตรงนี้ชั้น3ยังไม่ได้เดินเมื่อกี้เราข้ามก็ไปกินขนมไง
อะไรอะ วออะไร นั่นน่ะข้างหน้าก็
Walk in
เอา walk in
โซนนี้เรียกว่า walk in คนนี้ ที่เดินมากับเรา เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะนะตรงนี้ ดู200ซูมให้ดูสวยอยู่
เข้าไปดูมา ไอสุอยากได้ชุดใส่อยู่แล้วซื้อไปให้แม่ใส่
นี่ ตัวมันเล็ก
จะสั่งอยู่นั่นแหละ
นี่สวย200 200เสื้อผ้ารองเท้าเยอะแยะมากมาย เห็นข้างในนู้นก็เสื้อผ้าอีกเพียบเลย เยอะมาก สปอร์ตเวิร์ก็มีนะ อาดิก็มี
นี่
ตรงนี้มีมิสเตอร์ DIY มีร้านกีตาร์ด้วย นี่ เจ๋งมากเลยทุกคน นี่ ออกมาสกายวอล์กข้างนอก BTS วิ่งผ่าน ก็ประมาณนี้เนอะสำหรับ ห้าง Imperial World สำโรง พามาเที่ยวกันเนอะด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นี่บรรยากาศห้าง ประมาณนี้ ถ้ายังไงก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ ของขายเยอะมากเลย ไปหัวหมาก2ค่ะ
หัวหมาก2นะคะมีขอสอบถามนิดนึงนะคะมีบัตรแรปิดไหมคะ
เป็นไม่มี
ของ BTS ไม่มีใช่ไหมคะสองใบนะคะ รับบัตรได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทั้งสองช่อง
All passengers please alight. Thank you.